สวัสดีนะคะ มื้อนี้พี่ปุ๊สิพามาแกงหน่อหวายกับหน่อเลาใส่กันเด้อค่ะ โอ้ย ฮ้อน ฮ้อน ฮ้อนเนาะ <laughs> นี่ค่ะ ทุกคน ก็มีน้ำยานางข้าวเบียร์คือเก่าเนาะค่ะ ทุกคนค่ะ ก็สิมีหน่อหวายที่พี่ปุ๊ปอกมื้อนั้นเนาะ แล้วก็หน่อเลาที่พี่ปุ๊ต้มเนาะ ที่รีวิวให้เบิ่งเนาะ ก็แกงคือกันกับหน่อไม้เนาะ มีน้ำยานาง มีข้าวเบียร์ใส่คือกันเด้อค่ะเด้อ อันนี้ก็เฮาก็คอยสอนฟองมันออกเนาะค่ะ นี่แหละค่ะ ลงไปนำกัน โอ้ย ฮ้อน เดือดแล้วค่ะทุกคน กะปรุงคือกันกับเฮาแกงหน่อไม้เนาะค่ะเนาะ ก็รออันนี้เนาะ แกงบ่ยากดอกค่ะทุกคนจ้า แกงหน่อเลาใส่หน่อหวายเนาะค่ะ ก็ปล่อยให้มันเดือด พี่ปุ๊กะปรุงก็แค่ใส่น้ำปลาร้า เกลือนิดหน่อยเนาะค่ะเนาะ เนี่ย ที่เราใส่ก็แม่นผักอีตู่นี่แหละค่ะทุกคน ยั่วๆ เลยจ้า รอมาเบิ่งนำกัน เวลามันเดือด เวลามันสุกเนาะค่ะเนาะ รอให้จักหน่อยก่อนเนาะ เดี๋ยวค่อยมาเบิ่งนำกันว่าสุกแล้วเป็นหน้าตาแบบใดเนาะค่ะ ได้ที่เด้อทุกคนจ๋า เป็นจั่งใดเนาะ ฟังเสียงบัว นี่ล่ะแกงแถวบ้านพี่ปุ๊เขาสิแกงผสมผสานจั่งซี้แหละเนาะค่ะ แกงหวายเนาะค่ะ มีหวาย มีอันยอดเลา มีเห็ดเนาะ แกงอย่างละนิดละหน่อยใส่กัน สุกได้ที่ละ เนี่ย เดือดได้ที่แล้วเนาะค่ะทุกคน พี่ปุ๊ก็สิปรุงได้บาดนี้ ก็สิใส่อันนี้แหละเนี่ย ใบแมงลักกับผักหวานเนาะค่ะเนาะ อันนี้ผักหวานพี่ปุ๊ก็เก็บเอาอยู่ข้างเฮือนนี่ล่ะ อันนี้ก็ผักอีตู่เนาะ นี่ล่ะค่ะทุกคน เทลงเลย <laughs> ยั่วๆ เลยค่ะ ใครชอบผักอะไรใส่ได้เด้อค่ะเด้อ ใส่ได้ตามใจฉันนะคะเนาะ เฮามักกินอีหยังเฮาก็ใส่อันนั้นไป ใผมักผักขาก็ใส่ผักขาเนาะ น่าแซ่บบ่ แต่ส่วนมากเขาเจ้าก็สิแกงใส่ไก่ใส่หมูเนาะ แต่พี่ปุ๊บ่มัก พี่ปุ๊มักแกงแบบเลาๆ จั่งซี้แหละ นี่ล่ะค่ะทุกคนจ้ะ จะได้สีสันหน้าตาน่ากินบ่คะ ใกล้หลายก็บ่ได้เด้ทุกคน ฮ้อน เป็นจั่งใดคะ เป็นจั่งใด เนี่ย เฮาก็บ่ต้องว่าแกงจนอันนี้เนาะค่ะ ผัก พอผักมันสลดเนาะ โอ้ย หอมเด้ค่ะทุกคนจ้า หอมเด้ หอม <laughs> นี่ค่ะ พี่ปุ๊ก็สิปิดแก๊สก่อนเด้อ มาค่ะ เดี๋ยวมาเบิ่งนำกัน ไปกินนำกันนะพี่ปุ๊เนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะทุกคน เสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ เป็นจั่งใด หน้าตาน่ากินบ่คะ น่ากินบ่ ยั่วๆ เด้อค่ะเด้อ เนี่ย ฮ้อนๆ เลย อายทวนๆ เลยค่ะ นี่แหละค่ะ มา มา มากินกับพี่ปุ๊เนาะ พี่ปุ๊ก็คือสิขอจบเพียงแค่นี้เนาะค่ะ เอาไว้พบพ้อกันอีกคลิปหน้าคือเก่า ขอบคุณที่ติดตามรับชมเนาะค่ะ บ่ข้ามโฆษณาให้กันเนาะ ก็ขอบคุณหลายๆ เนาะค่ะ บ๊ายบายนะคะ พบเจอกันอีกคลิปหน้าจ้า สวัสดีค่ะ